หนึ่งใบเทาปุ๊บให้พี่เป้จุ่มได้นี่เลย
เอ้ยติด
ฟึบ อ่ะพี่ขอเหรียญหนึ่ง ไป ฮึบ
โอ้ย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 
เอ้ย เย้เป็นไงน้องอ้ำ นี่เร็วๆเลยนะ โอ้โหย
เอาดีกว่า ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ โดนเลยครับเย
เฮ้ ยรอข้นาดนี้ใครมาเล่นไว้
โอ้ น้องอยู่ใกล้ปล่องก็เบสิกเลย นี่เลยนะครับ ลองกดสองไว้ไวเอา ฮึบ เรียบร้อยครับบินครับโอ้โหเย่เย่เย่ ได้เหรียญแล้วตัวมาสองตู้แล้วนะครับตู้ถม ถ้ามาเล่นที่นี่นะครับ เย้ ก็คือพนักงานเขาก็จะดูเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเล่นเยอะเขาก็จะช่วยนะครับ
ใช่ประมาณหกร้อยตึงตึง
ซีคอนบางแคเย้น้องเขียวไป
เฮ้ย
โอ้โหไม่หมุนเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้านี่ตู้ถมวันนี้เขาถมให้พี่ทุกตู้เลย
อ้าว ที่ไหนคะซีคอนบางแคค่ะมาเลยเพื่อนๆเฮ้ยอันนี้ก็ใกล้ๆนะเนี่ยพี่ววิน
นี่ตัวละเหรียญครับเขาถมตู้นี้ทุกคน นี่เห็นไหมห้าร้อยยี่สิบเหรียญเขาก็มาช่วยแล้วนะ
เอ้ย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 
ที่เล่นหลายๆเหรียญนะครับ นี่ได้ก็จะไปให้เลือกกล่องข้างใน
ใช่แต่ว่าเราตอนนี้เหลือเหลือตัวเดียวเหลือบล็อกเดียว
ไอ้นี่ก็คือเป็นตัวคีบใช่ อ๋อเหลือบล็อกเดียวเขาจะให้เป็นคลอโอเค
อันนี้
ซีคอนบางแคครับไทเกอร์แลนด์
อันนี้เหลืออะไรสีชมพูชมพู
เฮ้ยอะไร ชมพูอะไรอะไรอะไรอะเฮ้ยอะไรโอ้
พิงแพนเตอร์
ย
น่ารักค่ะ
น่ารัก
power puff อยู่เลยเฮ้ยเนี่ยมีลุ้นมากมาก
ครับคุณ กึ๊บ ไม่ไม่น่าจะได้เฮ้ยมาปึ๊บ เอ้ยน้องหนาว
น้องหนาว
กึ๊บสวยพี่เป้เรียบร้อย เย้แล้วน้องเฟสพี่เป้ได้แล้วน้องเฟสกดย้ายถึงพื้นอึ๊บ
เฮ้ยมาโอ้ยเกือบแล้วตุ๊กตานะคะก็คือปกติ
โอ้ ยเป็น เย้
เย่
ผมนะเพื่อนๆต้องรีบมาเลย
คือมันก็ไม่ได้ถุงทุกวันนะเพื่อนๆแต่วันนี้เหมือนเขาแบบ
เออเหมือนเขาแบบเป็นโปรของร้านใช่
อาจจะเป็นโปรของร้านหรือเปล่าจี เฮ้ย
นี่งัดเร็วโอ้โหเสียฟอร์มเลย
นี่โอ้ ย ปึ๊บได้แล้วได้แล้วดิ
เย้ ฮึบ
เอา
อ้าว
ได้แต่ power puff มาค่ะโอ้ย
ฟังแมวมีแมวเทานี่มา
นี่ป้า
เราไปดู
สามร้อยได้เหรียญแถมเท่าไหร่
ไม่ได้แถมแต่ว่าได้ตุ๊กตา เอาบินมาแล้วจ้า
อืม ตังหมดพอดี
เย
ก๊อกกี้เหลือสอ้งตัวตัวเดียว
หากดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์
สามร้อย
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กวินด้วยนะครับ
นี่ เก่งมากเลย